โอ้ผู้แหวหอบแห
นึกว่าหอม
ไม่ได้เอาสากมานั่งเลย
กระเทยหน่อย แม่งกระเทยหน่อยวะนี่ แม่นบ่อังบอกไว้ดีๆแม่งกระเทยบ่
ใหญ่แล้ว
เห็นแม่งเคยกูเห็นท้าปากแดงคืนอยู่
มึงยิ้ม มึงยิ้มยัง
เลือดไหล
มึงยิ้มยัง
ท้าปากแดงยังไงเมื่อคืนเนี่ย
กระเทยหน่อย ถ้าปากแดงไปจูบไม่อ่างจูบไม่ใช่กันวะเนี่ย
เลือดไหล
โอ้
โอ้กระเทยวานแหบ่เนี่ยกระเทยอะ
เอา
เอาเงี้ยใช่บ่เนี่ย
ถึงแล้วครับผม สถานที่ทำการห้องมือแรงนี่ มันมือแรงดอกเดียวนี่แหละ เฮ้ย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 
วัน อ๋อมันมีใหม่มันกระโดดไปครับแค่
เอาอัน
บรรยากาศดีครับผม
อันนี้คือว่าปูกันเลย
คุณ นี่แต่ภูเขาล้อมรอบคุณคุณ ภูเขาล้อมรอบ
ไม่ออกไม่ขึ้นเร็ว โอ้คนไทยคุณโอ้บ่เอาไม่ออก
โอ้ไม่ไหลอย่างลุง ไม่ไหลคืออย่างนี่
ไม่ยังไม่เอาข้าวเนี่ย
เออ
ขึ้นมาขึ้นมา
นี่พอกันครับผม
มาได้ใส่อีกวะ
อ๋ออันบอกว่าไหนขึ้นมา
ดูลมเย็นเย็นกูอยู่บ้านไร
<laughs> เอา ไหนขึ้นมานั่งฝองสินี่ ไปเอาเรามาลิ้น <laughs> โอ้ยลองหาป่าดิเดี๋ยวเรามาลิ้น
เอาก็บอกเจ้าที่เจ้าทางก่อนได้ไหม
เออ เออ เอาเดี๋ยวสิพากันลงไปเบิ้งนะครับเนาะ พากันลงไปหาปลาเดี๋ยวเรามาเบิ้งกันไป
โอ้การข้าวมันคุณเอาลงหลายเทวะ
อืม อืม
หลาย
หลายอีหลีไม่ ไม่หา
บ่หลายจังไหนอีกเห็นอยู่ทุกโคกกูดึกลงเอาดึกลงเอาเนาะ ยันทั้งแค่อีก ว่ามีป่า เอาเอา เอา เอาใช่ละ
ทำแกงหมูเลยโอ้โห สุดมั้
บ่เห็นว่ะ
เฮ้ยมันออกแล้ววะ
ตัว ตัวอีกแล้ว มันบ่เห็นไหม
ตัวกันอีกแล้ว
เอาเพิ่มขึ้นได้ละเอาก่อน
อุ้ยลูกไฟ เมื่อกี้จ้ามันมีอย่างดึงแป๊บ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 
โอ้ก็มันอยู่ในน้ำเนาะ มันเห็นเขาบ่เห็นมัน
อืม
มีอย่างดึงแบบนี้
อืม เฮ้ย ขึ้นมาแห้งเดี๋ยว
มาเห็นไหม
เห็นอยู่
โอ้ ตัวใหญ่
ได้ชุนแหไปดิ
อืม
ชุนแล้ว
เสียงอย่างวะปกติ น้ำมันเลิกบางนี่มันที่จม
ให้แก้วที่ย่อยวะ
ตุ่มหัวเย็นนิ่งเลย
มันที่จมเว้ย
เฮ้ยจะดึงไปทำไม
ทันทันแมงบ่เนาะ
โอ้
เห็นบ่
คือตีนแฮเนี่ย
เฮ้ย
เห็นอยู่ติ
โอ้ผุนไพ่ผุนไพ่ผุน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 ไพ่ผุนผุน ผุนผุน
พูดพูดมันก็เบิ่งน้ำนี่
เอา
โอ้ยตัวใหญ่ซ้ำๆนี่
เบิ่งไหนกูมุดแล้วอ่ะ มุดหลายรอบแล้ว
หูเอือ
มุดจนเมื่อย เอา จะได้ว่าปลาตัวนี้พี่น้องเอ้ย
เห็นบ่
เบิ่งดู
ใส่งาเผาแห่ตัวเนี่ย
นี่นี่หันละ
นี่กี่แล้วนี่กี่แล้ว
อยู่อยู่บ่
ว่ามันตีนแห่เปิดไปแล้วพี่
นี่กี่แล้ว
ตีนแห่เปิดไปแล้วครับพี่
เอาก็
เปิดอีกแล้ว
ใส่ไปตัว
เอามันไอ้
นิกไว้
งาเผา
นิกไว้ตัว
งาเผาเปิด
เปิดกับงัดนิกไว้เอาเอาไปด้วย
เออ เออ เอา แล้วคนนี่เป็นหอบแล้ว เฮ้ย บ่พอยัง
มันมาทางไหน
ใส่เลยนี่
มาชุนช่วงมัน
โอ้
ปล่อยปล่อย
อืด โอ้ สุดยอดสุดยอด โอ้ โอ้ ดนตรีมาจากบาทเลยนะมา
ช็อตเด็ดช็อตเด็ด้
โอ
รุ่นนี้ไหม
โอ้
นี่ละผมผมว่ามันชุนอยู่ชุนอยู่ไม่ต้องออก
โอ้อูอาอูอานี่เลย
โอ้ยอันแม่นแหบอกว่ามัน
โอ้
นี่แหห่างเลยเนาะ
โอ้
ช็อตเด็ดช็อตเด็ด
เอาไอ้
อู้ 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 ปลาอีกนี่
ขนาดห้าวคืนนี้นะ
อู้บางยังปลาดุก
แงงปลาดุก
เห็นปะดู
อู
นับ้มือน่ะ
อู้พี่พี่ อู้บางยังบักใหญ่เลยว่ะบางยัง
เอาถุงถักออกมาติเนี่ย
อืมช็อตเด็ด
อู้
แน่นอนแน่นอน
โอ้ยไปชิวอยู่ไหน
ช็อตเด็ดครับบาทแรกบาทแรกแหกมัน
สุดยอดสุดยอด บาทแรกแหกมัน สุดยอดสุดยอด
ไปแย่งเอา เอาไอ้ถังถัง
อู้
เอาหูนี่บาดด้วยเนี่ย
ตัวที่ ใส่กกหูบาทดิ
จะฟ้องมาชี้ห้องไง
ออกอ่ะ
อู้
เอ้า
พี่พี่ หืม
เหียสางมาทัน
มึงแขนพี่มึงแขนพี่
ตั้งแหความตั้งแหความ
พี่ นี่ต้องแขนนะครับพี่ ยอด
น้ำไม่ใส่นี่
โอ้ครัวกูเลยอยู่สองอยู่
โอ้
เอาขวดน้ำมาหน่ะมาใส่
บักนี่ยังอยู่นี่มันยังสิใหญ่ครับ
พี่นี่ปลาดุกพี่
เอาก็เป็น
โอ้ปลาดุกปลาย่างครับผม
โอ้ย
ตุ่มมาเมื่อกี้ได้หมูได้หมู
เอา ถือไว้เนี่ยเอา
เออ
ใส่หมู
เออเออถือไว้
ฮะ
ต้องปวดยาก่อนไปน้ำ
เออ บาทแรกแห้งมันนี่ลิ สุดยอดสุดยอดครับไป
อุ้ยปลาโตเนี่ย
บาทต่อไปสิได้ว่ามันที่นี่
น้องขวัญปลาโต
โอ้ทีมงานหากินหมานอยู่ตัวนี้
น้องขวัญ
<laughs> ทีมงาน
ปลามันอันนั้นมันจม
เออ ทีมงานหากินหมานอยู่นี่เอาเอาลงบาทสองบาทสามนะครับผม
ขึ้นโยตะฟังเลยพุ่นป่ะเนี่ย
รอเบิ้งรอเบิ้งเลย อู้เห็นไหม
ปลาแม่ไหน
พี่ไหม
ปาม
ฮะ
นั่นปลา
อู้
ไหน
สุดอิลิปางงามอิลิ
เอาปลาดุกยังอีกอยู่ตัวนี้ไหม
วะ
ใส่เบ็ดเขาตรงนี้
ปางวะ ปางวะปางวะยุตินยุตินนี่เอาดิ
เหยียบแต่
เอาดิยุตินอิลินี่
อ่ะเร็วเร็ว
โอ้ปลาเล่นออกโอ้โห
โอ้ย
น้อยปันนี่เว้ย
ฮะ
ยุตินคนนี้
ฮะ
นางดอกพญา
ไปยัง
ออกมาไหนออกมาพี่ออกมาพี่
ถอยออกออกไปพุ่น
โอ้อยู่ตีนเออเออเออตีน
ตีนดิปะ
ยังปลาปลาปลายังไง
กอดบูดดิตีนกูดิ
ตีนขี้ไปเลยปะตัวทอดนี่โปรตีนนี่นะ
ออกไปยังมัน
เดี๋ยวจะพังยัง
ดิตีนกูดิกูดิ
โยกกูตัวนี้ก่อน
โอ้ โอ้ตายตีนกูจะเป็นตะคริว
ไปแล้ว
ได้ปะ
ใช่ละ ไปแล้วปะขาวปะขาว ปะขาวหน่อย
เออโอ้ยตัวไง โอ้ยโอ้ยนี่นี่ยุตินี่
เอาปลาขาวออกไปไหม
ไปยัง
นี่ละ
ฮะ
นี่นี่ยุตินี่เออนี่เออมันมันมันปลาเข็งหรือปลายังวะนี่
โอ้ย
นี่นี่
ยังเสน่ห์ไปเชิงไง
อยู่ตีนกูดิ อยู่ตีนกูดิปะ
ว่าจะมันอันนี้
โอ้จริง
เออเออเอาเอาเอาไปไป
เออได้ละได้ละปลาบุโอ้ย
เพิ่งหัก
ทุลักทุเลโอ้ย
เพิ่งไอ้มัน
ไปยัง
ขาว
ฮะ
ขาวสิดอก
ขาว
อันนี้มันอันนี้มันมีไอ้งาบัก
พันข้าวพันพันไปแล้ว
โอ้ ทำไม่แล้ว
มีงาบักข้าวพร้อม
โอ้โอ้ปลาเข้าไปดิ
มันจะปลาขาวปลาขาวไร
โอ้ เฮ้ย
เอาคอนลังออกพุ่นดิ มันเอาบ่อยู่มันต่อ
เอาไปอยู่แล้ว
โอ้
ไงเว้ย
โอ้เนี่ยเราอยู่นี่ละ
บวมบ่ได้
เหยียบถึงมันซื้อดอก
ไงออกเบิดเอ้ยออกไปให้มันก็ไปนี่ละบ่อนให้เฮาละ ปวดมันน่ะ
เอาเหอะละ
เสียวะ
เฮือซะ เฮือเอาไหม
นี่ฝากผูกเลย
เอาก่อน
โอ้ตัวได้บ่เนี่ยอันอัน
โอ้ เอาเอา โอ้
โอ้ปลาล่างออกห้วยๆเว้ย
เฮ้ย
เออ
ออกมองตอแม่โลคักอ่ะ
เออข้างต่อไป
เอาเอา
ปัดเอาพวกเขาไหม
บาดเดี๋ยวพ่อตัวใหญ่ครับผมเดี๋ยวค่อยเบิ่งกันเนาะ
บักไงบักไงตัวนั้น
พ่อวะพ่อวะ
พออยู่เนี่ย
เฮ้ย ใส่ใส่ใส่
โอ้นี่ได้แล้ว
โอ้ โอ้
เนี่ยเนี่ย
ขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ กักยัวกักยัวนี่ ตัวเดียวได้บ่ลุง
ตัวเดียวเนี่ย
บ่อีก
หมดแล้วหมดแล้ว
โอ
ไปละตัวไปละตัว้ไปละตัว
ยกไหล
เอาพอพอพอ นี่กำกำ
โอ้ว่าธรรมดาว่าธรรมดาเว้ย
ปวดที่ง่ายเนี่ย
ของแท้ของแท้ของแท้
ยังว่าบ่ตัวน้อยยังว่าป่าน่ะ
แน่นอนนี่ดิ โอ
ขนาดบ่อนซ้ำนี้ยังตัวซ้ำนี้เนาะ
้
ตัวข้อนี้ก็ที่เดียวกัน
โอ้
เย็บออกเนี่ยใส่
ฮะ
ใกล้แล้ว
ใส่เย็บออก
ยิบเผาพอดี
เดี๋ยว
ว่าเนี่ย
จะตีนพอดี
คุบ เย็บมาทัน้
โอ
เออ
ไหนไหนงอนจำเนี่ยจำเนี่ยโอ้
เออ
เอา เฮ้ยเฮ้ยจะดิ โอ
เอาเฮีย
้ สองนี่
ไล่กันอยู่
โอ้สูสีครับสูสีพี่
เอาจอม
โอ
ไอ้กับน้องไอ้กับน้อง
จอมหอย้
ฮะ
เอาจอมไหม
เอาคือว่าเอา
จอมหอย
ไอ้ปลาซิวใส่อันถุงไว้
ถุง ถุงเส้นนี้แหละ
มันติดใส่น้ำไปกันเน่าตัว้
โอ
แห้งๆไว้เลย
สุดยอดสุดยอดเอาเอาเอา
เอาใส่ส่วนไว้ก็จะ
นี่ถุง
หมานหมานพี่น้องหมานพี่ปลาซิวกับพ่อปลาซิวพี่
วิ่งนั่นน่ะ เอายกจอมไหม
เอาเอาเอา
เอาใส่น้ำกันเน่าเหรอ
สุดยอดอีหลี
เอาพุ่น
นี่
อือ
เอาขึ้นไป
ของเขาแล้วของเขาแล้วเอา ติดตามต่อไปครับผม สองแต้ม
เริ่มหนาวเลยล่ะ
ให้ลมดีๆนะ
มึงจะยันแต่
โคกหนาว
เริ่มล้มเลย
มึงฮ้อนไรบ้าเนี่ย
เอาครับผม
จบภารกิจ
สำหรับมื้อนี้กะ สิ้นสุดภารกิจ หาปลา อังกฤษดิเปิดดิ รวบยอดดิ
ปลาซิว ปลาซิวนี่ปลาซิว
เออ
เอาปลาซิวให้เบิ่งแน่ตัวแรกตัวสอง
นี่ครับนี่
ปลาซิว
นี่ปลาซิวครับผม
นี่อัน อันนี้อันนี้ไปไงอันนี้ปลาน้อย ได้ก้อนปลาน้อยไปไงมั้ยเนี่ย
มาหน่อย เออ เออปลาซิวครับผม เออนี่ ซิวไปปล่อยงามเลยเห็น
เดี๋ยวก่อยกูยันได้โมกูเลยเนี่ย
ฮะ
ตายไปแล้ว
มกว่ะ อันนี้สางแหทางนี้
ก่อยบ่ได้มันตายแล้ว
เอาครับสำหรับ คลิปนี้กะ น่าจะพอสนิทเนาะครับเนาะอ่า ฝากติดตามฝากชมเลยนะครับเด้อ
เดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยว คนเราเสีย
วู้
คนเราเสีย
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ
วางอยู่ดิล่ะ
นั่นเดี๋ยวตั้งอยู่
พูดเราเพิ่นตั้ง
ไม่ ป่าบ่ได้ซ้ำมันได้มาจะกินเรา
โอ้คักแต่ว่า
เอาละครับหลังจากที่ไปว่านแหมา
มันเป็นปลาหน้าแทนนะเบิ่งเนื้อกับ
ไปบักยังเมอย
เนื้อมันเลย นั่นแหละ
ตอนรับเขาสู่
การกิน
ต้มปลาคอ ไงครับผม
ใครเต็มท้องร้านเอาไปแล้วล่ะ
นะครับกับทีมงาน โอ้ย
เพชรเต็มท้อง
กับกับทีมงาน
โควิดแดกแล้ว
พอครัว
หัวปลาโอ้ย
มุดน้ำแล้ว
บ่หัวปลาได้หัวล้านบ่
<laughs> มาเด้อครับเด้อกินขอน้ำกันพ่อแม่พ่อแม่พี่น้อง
แล้วนี่ทำฮาติบเขาอีกละเงี้ยทุกขวดเราอีกละ
อันนี้ อันนี้สิงเหล่าขาว อันนี้พ่อกันทีมงานหากินประมาณ
แจกแจกเขา แจก อืม
แม่อ่างกินอยู่ยังไทย
อืม
อันนี้ป้า มาเด้อครับเด้อกินข้าวน้ำกัน นี่แหละครับ
อืม
เปิด
ตุ่มภาษาอีสานเอาภาษาอีสาน ตุ่มบ้านนอก
ต้มใส่ไข่มดแดง
อืม เออ
ตัวมาคอเส้นหมดแดง
ต้มใส่มดแดงเลยได้นี่
ไข่มดแดง
เอ้ามีไข่มดแดงความสิ
นี่นะ
มี
โอ้อีหลีวะเออ
ไข่
ใครเป็นถุงหุ่น
มีไข่
เออเดี๋ยว
มีแมนพร้อม
หลักไข่มันสู้นะ
เออทั้งไก่ทั้งแม่เว้ย โอ้ทั้งไก่ทั้งแม่อ่ะถ้วยนี้ไหมมีวะ
ต้มเสร็จหมดเลยที่ถ้วย
นี่มัดนี่คือเบิด
อยู่กลางน่ะ
อืมถ้วยนี้มีเด้
ตากันไหมแม่
ใส่ไข่มดแดงความครับผมนี่แหละเขาว่า ต้มมันบ้านเลยนี่อืม
มะนาวไม่ต้อง
เนี่ย
เปียงมันแพง
กินของสูง
ช่วงนี้มันแพง มะนาวแพง
รอบให้นี่
รอบมึงกันล่ะ
ฮะ
รอบมึงกันตัว
เอาว่าแม่กูกินแต่ไม่กินนี่
บริเวณมึงท่านนายกอยู่มึงตูดนี้
เอาติ
ยกดูเทีย
ค่าถ่ายรูปอยู่ค่า
เจ้าว่าบ่กินได้เทีย
ลงคลิป
เอาติ ขออนุญาตกินน้ำด้วยครับเด้อ
แจกเขา เบ้
อ๋อ
ไข่ทอง
ยังยังเหลือหลอดมาอยู่
ยัง
ขนาดขนาด
ยัง
ใคร
โอ้
สองตัวเนาะ
โอ้
พอได้นี่
ปลาควาไข่
หัว
โอ้ประกันหัวแล้ว
หืม
บักงอดบักงอดเศร้าอีกแล้ว
กูไม่ได้ยังเลย กูไม่ได้ยังเลยพุงก็ไม่ได้
บักงอดจวงไว้แล้วเออเอานี่นี่นี่เอานี่นี่นี่
ขอหัวขอหัว
เอาขอหัวไข่บักงอดได้บักงอดได้
หัว
เออให้ให้สิงเรา
เออ
อืม
ขาวเนี่ยเนี่ยเออมันจะเสียใจ
โอ้ย สิ่งเราเขาอันหาปลาประมาณ
ตัวตีมิมได้อยู่
จากอัน
บ้านหมดน้ำ
มุดถึงมาถึง
อืมให้สิงเราขาวเนี่ย
มือเนี่ยมาถึงแท้
อืม
มันต้องถึงแท้
ปากขึ้นก็ว่า ลูกทัพเรือมาสันว่า
นี่ดิ
เออ ใส่เสียนี่กลัวมันไอ้
ทับบทับเรืออากาศ
พานหุ่นอ่ะ
เออ
กลัวมันนักไอ้นัก
ทำบ่ได้
นักประดาน้ำ
ทำบ่ได้เสียกูก็ไม่ได้กินดอกปลามื้อนี่
อืม
เออ
ลงไปยังมื้อเช้ายังบ่ได้กินบ่โตเฮ้ยมาจนเสียกูนี่ละ
อืม เสียเสียมันเนาะ
โว้ยหูขี่กูนี่ ใส่เสียกูว่ามันนักประดาน้ำมุดน้ำลงไปกูว่าบ่ทันได้ตีนถึงพื้นอยู่ขึ้นมาแล้วโอ้ย
อากาศ
ยังวัวหลายหลายต่อ
แล้วปลาซิวก็ได้มนต์ดัก
บ่
เอาสิไปทั้งในหมุนดัก
คนที่กินไปเชื่อต้องหอม
มันหอมดากหอม
อันนี้ อันนี้บ่ยากเด้
ฮะ
เออ
สานีวันไง
อืม
เป็นยัง
ไงก็สาปูดิ
มาไงตัว
มันหน่อยเออมันจ่อ
มันจ่อมันจ่อ
อืม
อยู่ฟังไหนกันวันได้
จังไดก็ได้หันเฮาเฮ็ดดีๆนี่ใจเย็นๆนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เพื่อ
ได้เบิด
เพื่อคนไทยมาฟังมันจ่อมันจ่อแปลว่าหยังมันจ่อ
อืม โอ้ยมันมันใกล้สิถึงแล้ว
โอ้ย มันก็
ไข่มดแดงนี่พี่แม่ ไข่มดแดง
โอ้ผีไข่มดแดงอยู่ผีสันว่าผีผีไข่มดแดง
โอ้มันค้อนก้นเพราะว่า
โอ้มันเออมัน
นี่
มันค้อนก้น
มันขอนก้นโอ้ยคนไทยงงตาแตกได้เบิ่งคลิปนี่
เอาพวกนี้ที่มาก้นเนาะ
เออ
ก้นหมองมาครับ
เออก้นก้นนี่แปลเป็นภาษาไทยแปลว่าดาก
ตูด
มันค่อนดากโอ้ตัวตัวแต่
เอาไปทางคนเอาไข่มดแดง
อ๋ออ๋อดากภาษาอีสานอยู่ภาษาอีสานอยู่
ไอ้แล้วกูไม่อยู่แบนก็ย้อนนี่ละเออ
เออ เออ
เบิ่งช่วงเนี่ย
ก้นก้นกับดากกัน
เอาไปแม่ตักตักไปถุง
เออ
เอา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 มาได้กลับได้มากินข้าวน้ำกัน
ไข่มดแดงพุ่นอ่ะ ไข่มดแดงมันหอดเนาะก้นเลยจ้ะ
เออข้าวแมลงมานอนก้นนี่อู้
อ่ะ เอาถ้วยที่งอน
หยกเถอะเว้ย
พี่
มาไปเดี๋ยวไข่
อย่ากินหลายนะ
หนุกแล้ว
มดแดงให้ อาใส่มัน
ยกหลายรอบแล้ว
ค่อยๆกิน
หัน
อาใส่
ค่อยๆกิน
อืม
กินเจนเย็นก็แซ่บ
นี่ครับโอ้
ไปเรื่อยๆแล้วไหม
อืม
อืมไข่มดแดง
นี่มัว โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ใส่โอ้ขออนุญาตแม่เพื่อนสีป้อนนะครับเด้อแม่เพื่อนสีป้อนขออนุญาตกินข้ามกันเอา
ไข่ลงไป
หักแห้งหักแห้ง
อื
หักแห้ง
ม
เอาบักแอนกาแฟ
ไข่ไม่เห็นบ่
แซ่บ
อ่ะ
อืม
เอา
ดำ
ยอดเลย
อาหารชั้นสูงนี่ไหม
นี่
ไข่มดแดง
เออไข่มดแดงไม่ใส่มันจะก้น
แหละครับผม วิถีอีสานบ้านเฮาอีหลี
ก้นหม้อ
กินข้าวกับพี่กับน้อง
ผัดจะพันแก่น่ะพันแก่ไปธุระอยู่มื้อนี้
เออพันแจ่บใส่พันแจ่
พันแก่ไปไงซอยงานศพลุงอยู่
เออมีกันคลิปนี้ผู้ใดถามหาพันจ่อนพันจ่อนบ่ได้มาเด้อ
พันจันไอ้เกมพันจันเกมแล้ว
พันจ่อนเกม <laughs> พันจ่อนเกมเด้อ
เกมนี้ไม่ตำรวจจับได้ครับติดโควิด
ติดโควิด <laughs> พันจ่อนบ่ได้มาเด้อครับเด้อเมื่อไปถามหาพันจ่อน
พันจันเกม
เอฟซีพันจ่อน
พันจันเกมนี่ว่ามันพันจันไอ้
แต่ว่าพอครัวยังอยู่
ตำรวจจับได้
ทนคือยังนี่
เพิ่มเติมมารอบนี้ว่ามีสิงเหล่าขาว สิงเหล่าขาวมาแทนพันจ่อนเลยนี่
ก็ว่าไป
พ่อกันแม่อ่างกันยังอยู่ อ่าโอเค
หน้าตาได้หน้าตาดีปะนี่ว่ากูกินเหล้าขาววะนี่ไหม
แม่นวะที่นี่
กินอยู่
แน่อังสันแล้ว จังสันแล้วดิ เอาเอาสำหรับ
ปฏิเสธจะปฏิเสธจังไหนนะหลักฐานมันคามืออยู่เว้ย
อยู่บ้านนอก แม่
นี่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 เอา
ปฏิเสธ ปฏิเสธปฏิเสธกับว่าหลักฐานมันคามืออยู่นะ
เออ เอาครับผม
ลมมือนี่ลม
สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับผม
เด็กตัวนี้มันมันมีมันมีหยอดเลย
อาหารเย็นมื้อนี้ก็ขอให้ทุกคน
ไม่อย่าง
สงกรานต์นี้ก็ขอให้ทุก
เทศมันมีหยอด
โอ้หลายพูด
คน สุขภาพแข็งแรงนะครับเนาะ
อืมมักขึ้นให้ไงเนี่ย
อ่าบ่เจ็บบ่ไข้บ่จน
เออ
มันลง
เดี๋ยวบ่
ปลอดภัยจากโควิด
ย่านย่านย่านตั้งแต่ต้นฮักนี่แล้ว
โอเคเนาะครับ
เดี๋ยวบ่
มันมาหาแล้ว
ขอขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
อีเล่เลย อืม
ยอดอีหลีเลย
อืม ไอ้
คันประกอบบ่ไปมื้ออื่นกูให้ฟันลงมื้ออื่น
บ้านไอ้เห็นไหม
เอาลุงไปมืออื่นด้วยกันบ่
บ้านลูกอ่อม
อืม